เราเจอพ่อใหญ่ขี้มาดอีกแล้วนะคะ เต้ ไม่น่าล่ะทำอะไรอยู่คะ
นี่ครับ มันจะ
ว่า มันเฮ็ดจังไดคะ เต้มาดูนี่
มันจะเป็น อันนี้มันจะกดลงมันจะพุ่งออกนะครับ
ทำไมมันไม่พุ่งคะ
ตอนนี้มันต้องหันไปทางนี้ครับ
โอ้ยโอ้ยอย่าเด้อ
โอ้ยทำเอ้ยคุณโมทำอะไรอ่ะ
มันจะพุ่งครับ
ยังไงอะ
มันก็เป็นเหมือนจะเหมือน
เอามันคือบ่ไป
ขวดน้ำ นะ
มันคือบ่ไปคะ
มันต้องมีเป้าหมายครับ ตอนนี้มันไม่มีเป้าหมาย
เนี่ย โอเคค่ะ จะไปไหนคะ <laughs> มันบ่ไป โอ้ยบ่เล่นแล้ว อะไรก็ไม่รู้ โอ้มีให้อ่านด้วยรักกลับบ้าน อ๋อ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 นายกหนูไม่ได้เห็นของเพิ่นห่างเลยนี่
อะไรนะ
อ๋อ
จรวด
จรวดครับ
นายกหนูได้แนวการช่างลักไปไว้โรงเรียนแล้วนายกลักไปไว้ใส่โรงเรียนบ่ต้องเสียเงินพร้อม
เช
ห้ามจับว่าสั่นกูบ่จับก็ได้ไปไปกันเถอะไปเร็วเร็วเร็วเต้ไปแม่เต้เต้
ห่วย เป๊ะ
ตรงนั้นมันเป็นนูนนูน
ปลดล็อกรหัสไหมคะ
สี่ห้าหกแปดเก้าสิบ
ล็อก
ขึ้นลิฟต์อุ้ยลิฟต์ใส
มึงหยิบ
โอ้มึงขึ้นไปโลดนายกขึ้นลิฟต์นี่นะ
ไหนอ้าวจริงๆด้วย
เอาระเบิงหนีเบิดแล้วไปแหม่ห้องฝ่าไปแหม่เบิดแล้วค่ะ เบิดแล้ว เอาอย่าเล่น สู้จากแมนบ่รู้เรื่องค่ะ.